ขอน้อมบูชา คุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน พระพุทธรูปคือสิ่งที่มีอยู่ในทุกๆบ้าน สำหรับชาวพุทธ ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยปกป้องและคุ้มครองผู้อยู่อาศัย จึงมีความเชื่อกันว่า หากเมื่อไหร่ที่ย้ายบ้านใหม่ สิ่งแรกที่ควรนำไปไว้ในบ้านก่อนเลย ก็คือหิ้งพระ เพื่อจะได้ปกปักคุ้มครอง รักษาให้เราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข หลายๆบ้านมีการตั้งหิ้งพระไว้ภายในบ้าน หรือบางบ้านก็อาจจะมีห้องพระเลย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ก็ควรจัดวางให้ถูกต้องตามหลัก และควรจะต้องไหว้พระให้ถูกวิธีด้วย ตามความเชื่อของชาวพุทธนั้น เชื่อว่าการที่มีหิ้งพระไว้ในบ้านที่อยู่อาศัย จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ช่วยป้องกันภยันตรายต่างๆ และเพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และเพื่อการจัดวางโต๊ะหมู่บูชา และติดตั้งหิ้งพระให้ถูกต้องนั้น ก็มีหลักการที่ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมด้วย ดังนี้ค่ะ หนึ่ง โต๊ะหมู่บูชาพระ ควรอยู่ในห้องชั้นบนสุดของบ้าน หรือหากเป็นหิ้งพระ ก็ควรติดตั้งที่มุมสงบของบ้าน ที่เปิดโล่งและไม่อับทึบ และสามารถติดตั้งไว้ชั้นล่างของบ้านก็ได้ เพื่อความสะดวกของผู้สูงวัย สอง หิ้งพระควรตั้งให้สูงพ้นระดับศีรษะขึ้นไป ในบางบ้านมีพื้นที่จำกัด เช่น คอนโด อพาร์ตเมนต์ ก็อาจจะเลือกวางพระพุทธรูปไว้บนหลังตู้สูงๆแทนก็ได้ สาม ไม่ควรตั้งหิ้งพระไว้ใต้บันไดบ้านเด็ดขาด เพราะเปรียบได้กับการเหยียบย่ำพระพุทธรูป ซึ่งไม่เหมาะสม สี่ ไม่ควรตั้งหิ้งพระไว้ในบ้าน ไว้ตรงข้ามกับประตูห้องน้ำ หรือห้องครัว และไม่ควรไว้ในห้องนอน เพราะถือว่าเป็นจุดอัปมงคล ห้า ไม่ควรตั้งหิ้งพระอยู่เหนือขอบประตูบ้าน เพราะการเปิดปิดประตูบ้าน อาจจะทำให้เกิดแรงกระแทกจนหิ้งพระ หรือพระพุทธรูปร่วงหล่นลงมาได้ ตำแหน่งของโต๊ะหมู่บูชาพระ ควรอยู่ทางทิศเหนือ หรือทิศตะวันออกของบ้าน และควรหันหน้าออกหน้าบ้าน รวมถึงไม่ควรอยู่ที่ตำแหน่งทิศตะวันตกด้วย ซึ่งโต๊ะหมู่บูชานั้นจะมีแบบหมู่สาม หมู่สี่ หมู่ห้า หมู่เจ็ด และหมู่เก้า ซึ่งจะมีไว้สำหรับจัดพระพุทธรูป กระถางธูป เชิงเทียน พานดอกไม้ และแจกัน ซึ่งจะเลือกใช้แบบไหนนั้น ก็แล้วแต่ขนาดของสถานที่และการใช้งาน สำหรับบ้านที่มีพื้นที่จำกัด อาจเลือกแบบสามหมู่ก็ได้ แต่หากมีพื้นที่มาก หรือมีห้องพระ ก็สามารถเลือกขนาดหมู่เจ็ด หรือหมู่เก้าได้เลยค่ะ โดยมีหลักการง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควรจัดเครื่องสักการะบูชา สำหรับไหว้พระในบ้านให้ครบ และจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดและสวยงาม ซึ่งได้แก่ ธูป เทียน ดอกไม้หรือพวงมาลัย น้ำเปล่า ผลไม้และขนมหวาน อาจจะถวายหรือไม่ถวายก็ได้ สอง ต้องมีพระพุทธรูปเป็นพระประธาน เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า และควรจัดวางไว้ตำแหน่งที่สูงสุดของโต๊ะหมู่บูชา หรือหิ้งพระ จะเลือกเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของเราก็ได้ เพื่อที่เวลาไหว้พระ จะได้ไหว้พระประจำวันเกิดไปพร้อมๆกัน สาม จัดวางองค์พระอื่นๆตามลำดับ ได้แก่ ตำแหน่งรองจากพระพุทธรูป ควรเป็นตำแหน่งของพระอรหันตสาวก ในยุคพุทธกาล เช่น พระสารีบุตร พระศิวลี พระอานนท์ สี่ ตำแหน่งรองลงมาควรเป็นพระอรหันตสาวก พระอริยสงฆ์ เช่น หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หากบูชาหลายองค์ ให้วางจัดลำดับตามอาวุโส และวางเรียงลำดับจากซ้ายมาขวาของพระประธาน ห้า หากมีการบูชาองค์เทพ เช่น พระพิฆเนศ ควรวางไว้ที่ทางซ้ายของโต๊ะหมู่บูชา แต่หากมีพื้นที่จำกัด สามารถวางไล่ลำดับต่ำลงมาจากพระพุทธรูปทั้งหมดได้ หก ห้ามวางพานดอกไม้ เชิงเทียน และกระถางธูป สูงกว่าองค์พระ หากท่านผู้ฟังท่านใดต้องการบูชาพระพุทธรูปประจำวันเกิด และต้องการนำมาตั้งไว้บนหิ้งพระในบ้าน ก็สามารถเลือกได้ตามวันเกิดของท่าน ดังนี้ค่ะ วันอาทิตย์ ปางถวายเนตร วันจันทร์ ปางห้ามญาติ วันอังคาร ปางไสยญาติ วันพุธกลางวัน ปางอุ้มบาท วันพุธกลางคืน ปางป่าเลไล วันพฤหัสบดี ปางสมาธิ วันศุกร์ ปางรำพึง วันเสาร์ ปางนาคปรก การจะไหว้พระในบ้านให้ถูกต้องตามหลักนั้น ควรคำนึงถึงการใช้ธูปด้วย เพราะการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะใช้จำนวนธูปที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งการไหว้พระในบ้านนั้น ควรจุดธูปสามดอก เพื่อใช้บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทั้งยังหมายถึงพระคุณสามประการ คือ พระปัญญาคุณ คือปัญญารู้แจ้งเห็นจริงด้วยพระองค์เอง โดยไม่มีใครสอน พระบริสุทธิ์คุณ คือความบริสุทธิ์หมดจด ไม่มีราคะ โทสะ โมหะเหลืออยู่แล้ว พระมหากรุณาธิคุณ คือมีเมตตา สอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตามความเป็นจริง ทำให้บนโต๊ะหมู่บูชา หรือหิ้งพระในบ้านนั้น จำเป็นต้องมีกระถางธูปไว้สำหรับจุดธูป แต่เนื่องด้วยปัจจุบัน มีข่าวเรื่องไฟไหม้จากการจุดธูปเทียนบ่อยครั้ง และในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเท ควันธูปอาจจะสร้างอันตรายต่อคนในบ้านได้ จึงมีข้ออนุโลมยกเว้น ว่าสามารถวางกระถางธูปไว้ แต่ไม่จุดธูปก็ได้ หรือถ้ามีพื้นที่น้อย ไม่เพียงพอสำหรับวางกระถางธูป ก็ไม่จำเป็นต้องมี และไม่จุดธูปบูชาก็ได้เช่นกัน เพียงบูชาด้วยการประนมมือไว้ และตั้งจิตให้มั่นก็เพียงพอ ส่วนเทียนที่ใช้บูชา ก็คือสองเล่มเป็นอย่างน้อย หมายความถึงบรรดาคำสอนที่เป็นสัตถุสาร หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า คือพระวินัย สำหรับฝึกกาย วาจา ใจ ให้เรียบร้อย หมายถึงเทียนเล่มที่อยู่ด้านซ้ายมือสุด พระธรรมสำหรับฝึกใจให้สงบ เพื่อจะได้พบกับความสุข หมายถึงเทียนเล่มที่อยู่ด้านขวามือ ดังนั้น เทียนสองเล่มจึงเป็นเครื่องหมายถึง พระธรรมวินัย หรือศีลธรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งการจุดเทียนก็เพื่อแสดงให้เห็นว่า ศีลคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องรักษา และธรรมคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็นผู้ดำรงอยู่ในศีลในธรรมอันดีงาม แต่หากกังวลในเรื่องของฟืนไฟ ก็สามารถที่จะเลือกไม่จุดเช่นเดียวกันกับธูปได้เช่นกันค่ะ ส่วนการถวายของบูชานั้น นอกไปจากการจุดธูปเทียนแล้ว สามารถถวายดอกไม้ พวงมาลัยต่างๆได้ เป็นสิ่งสำหรับสักการะบูชาพระสงฆ์ ดอกไม้ที่นิยมไหว้ ก็คือดอกบัว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม และมีสีสันสวยสดใส ไม่ควรนำดอกไม้ที่เหี่ยวแห้งมาบูชา หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ดอกไม้พลาสติกเป็นต้น เพื่อถวายกลิ่นหอม และควรบูชาให้ครบแปดดอก ซึ่งหมายถึงพระอริยบุคคลแปดประเภท รวมถึงสามารถถวายน้ำเปล่า โดยควรเปลี่ยนทุกวัน และอาจถวายเป็นผลไม้ ขนมหวานต่างๆได้ ส่วนการถวายข้าวปลา อาหารคาว ก็แล้วแต่ว่าจะถวายหรือไม่ก็ได้ เพราะไม่จำเป็นเท่าไหร่นัก บทสวดบูชาพระในบ้าน ก่อนเริ่มสวดมนต์ ควรทำจิตใจให้สงบนิ่ง ตั้งสมาธิ พร้อมกล่าวคาถาบูชาพระในบ้าน โดยเริ่มจากการตั้งนะโมสามจบ ดังนี้ค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ การไหว้พระที่บ้าน สามารถทำได้ทุกวัน ไม่จำเป็นจะต้องทำเฉพาะวันพระ หรือวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้น ขอเพียงให้มีจิตใจที่สงบ ศรัทธา และเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พร้อมน้อมนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ ทั้งในการดำรงอยู่ในศีลในธรรม และหมั่นสวดมนต์บ่อยๆ ก็จะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ที่สำคัญ การท่องบทสวดมนต์ไหว้พระ ยังเป็นการช่วยให้จิตใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน และมีสมาธิขึ้นอีกด้วยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟัง สำหรับหลักการไหว้พระในบ้าน ก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังจนจบ และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดปกป้องคุ้มครอง ให้ท่านและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ